หนึ่งกันยากาเบอร์หนึ่งนะครับที่ยังมีน้ำประปานะ
บ้านเทพประทานพร
บ้านเทพประธานพร
ครับไหลแรงนะครับ
อำเภอเมืองราชบุรีนะครับ
เปิดปุ๊บไหลเข้านะครับ ฝักบัวไหลแรงนะครับเคยเป็นไหมครับเปิดฝักบัวแล้วแทบขาดใจนะครับ แล้วดันถูสบู่ไปแล้วด้วยเนี่ยครับ นะเคยเป็นกันไหมครับ โอ้โหหัวนี่ฟองต้นนะเรากล่าวว่า เปิดฝักบัวมาน้ำต้องไหลแรงไหลติด นะครับฝักบัวประปาด้วยกันนะครับให้ไหลแรงนะครับสายดื่มได้ใช้ได้นะครับหมายเลขหนึ่งนะครับพอกันทีนะครับที่ ยาสระผมนะครับ เต็มหัวนะครับแต่น้ำไหลไม่แรงนะครับ
เป็นกำลังใจกดเลขหนึ่งมาหน่อยครับ
บางคนใช้สูตรฆ่ารังแคด้วยนะครับปรากฏว่าลากเอาหนังหัวไปเลยนะฮะ เพราะกว่าน้ำจะชักฟองออกหมดที่ตายกันพอดีนะฮะ ปรากฏมันไปทั้งรังแคนะไปทั้งหนังหัวด้วยนะฮะ กว่าจะล้างออกหมดสิบกว่านาที สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับอยากได้น้ำประปาไหลแรงนะครับน้ำใสดื่มได้นะครับใช้ได้อย่างสบายใจ นายกชัยรัตน์เบอร์หนึ่งนะครับหนึ่งกันยากาเบอร์หนึ่งนะครับ หลายคนแซวนะครับเหมือนผมขายเฉาก๊วยชากังลาวเลยนะฮะ ไม่ใช่เฉาก๊วยชากังลาวนะครับผมวิโรจน์นะครับมาขอคะแนนให้หมายเลขหนึ่งนะครับ
พี่วิโรจน์ก็ยืนยันไม่ใช่เฉาก๊วยนะฮะ
อย่าลืมนะครับจำความทุกข์นะครับตอนเปิดฝักบัวแล้วน้ำไม่ไหลให้ดี
ทุกท่าน
ให้นายกชัยรัตน์หมายเลขหนึ่งนะครับปรับปรุงระบบประปาให้กับชาวราชบุรีให้น้ำใสนะครับบอกกันทีนะครับชาวราชบุรีนี่ไม่ใช่กุมารทองนะครับเปิดแล้วปุ๊บเจอน้ำแดง นะครับขอเบอร์หนึ่งนะครับหนึ่งกันยานะครับปรับปรุงประปาด้วยกันเลือกนายกชัยรัตน์เบอร์หนึ่งหนึ่งกันยานะครับนายกอบจเอาเจอกันอีกแล้วนะครับวนไปวนมา สวัสดีครับผมวิโรจน์นะครับวันนี้มาขอคะแนนให้กับ
จอมโอ
เบอร์หนึ่งชัยรัตน์นะครับเป็นนายกอบจของพวกเรานะครับ น้ำประปาจะได้ไหลแรงนะครับไม่ใช่ไหลเอื่อยจนเราเหนื่อยใจ นะครับโรงพยาบาลนะครับจะได้รับการปรับปรุงนะครับเบาหวานความดันนะครับ กายภาพบำบัดจัดได้ที่รพสตยี่สิบหกแห่งในตัวเมือง ไม่ต้องแออัดนะครับ ในโรงพยาบาลประจำจังหวัดอีกต่อไป นะรถเมล์เชื่อมอำเภอนะครับวัดโพธารามนะครับเศรษฐกิจจะได้ขยายตัวนะครับการค้าการหาย การค้าการขายจะไปหามิตรสหายก็ง่ายนะครับเบอร์หนึ่งชัยรัตน์นะครับหนึ่งกันยากาเบอร์หนึ่งนะครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงราชบุรีด้วยกันนะครับคนเก่าเขาชิงออกก่อนก็ควรให้เขาพักผ่อนนะครับก็เลือกเบอร์ใหม่เลือกเบอร์หนึ่งให้เขาเข้ามาทำงานอย่างโปร่งใสเพื่อชาวราชบุรี ขอบคุณนะครับเคอรี่นะครับขอบคุณสำหรับรถกระบะสีส้มนะครับแต่คุณส้มของคุณอยู่แล้วนะ แต่คนแปลให้ส่งสัญญาณนะแม้ว่าจะส้มอยู่แล้วนะครับมันก็ส้มด้วยกันนะครับไม่เป็นไร สวัสดีครับเบอร์หนึ่งนะครับชัยรัตน์นะครับเบอร์หนึ่งชัยรัตน์หนึ่งกันยากาเบอร์หนึ่งนะครับ นายกอบจในดวงใจนะครับที่จะสร้างมิติใหม่ให้กับคนราชบุรี เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าล้านนะครับงบประมาณประจำปีจะได้โปร่งใสถึงมือประชาชนนะครับ ไม่ใช่อย่างไม่ใช่เป็นอย่างทุกวันนี้นะข้าราชการขอย้ายหนีนะครับ
ฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับเพื่อนๆ
เพราะกลัวคุกกลัวตาราง
เอาให้รู้กันให้ทั่วไปนะครับ วันนี้คุณวิโรจน์มาราชบุรีนะฮะช่วยหาเสียงคุณชัยรัตน์นายกอบจ จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็เป็นช่วงที่พี่วิโรจน์พักเสียงนิดนึงฮะ ยังไงฝากกดแชร์ออกไปให้เยอะๆเลยนะครับ เขา ให้วิโรจน์พักแป๊บหนึ่งนะฮะ อยากเป็นคนราชบุรีเลยเหรอฮะ ก็ เข้าถึงประชาชนนะฮะนั่งซาเล้งรถพ่วงข้างแบบนี้ ไปกันแบบง่ายๆฮะ เดี๋ยวพบกับคุณพิธาช่วงบ่ายสอง ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเกาะติดสถานการณ์การปราศัยของคุณพิธาด้วยที่บ้านโป่ง ยังไงเพื่อนๆครับ ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดแชร์ไปด้วยนะฮะ ตลอดเดือนนะครับตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนเราก็จะได้พบกับ คุณวิโรจน์ชะลอรอคุณวิโรจน์หน่อยครับให้รถเก๋งแซงไปก่อนเลยพี่ เดี๋ยวเขายังแซงไม่ได้ <laughs> โอเค โอเคเลยครับ เรื่อยๆนะครับ ก็เดือนนี้ทั้งเดือนนะครับจนถึงวันที่หนึ่งกันยา จะลง ทุกอาทิตย์ทุกวัน หาเสียง
สวัสดีครับผมวิโรจน์นะครับขอคะแนนให้เบอร์หนึ่งนะครับ อ่านะครับขอบคุณนะครับที่โบกมือทักปักมือเรียกนะครับกับเสียงเรียกหานะครับแล้วไปเจอกันที่คูหาในวันที่หนึ่งกันยายนกาเบอร์หนึ่งชัยรัตน์นะครับ
ตลอดทั้งเดือน นะครับ ก็ ผมเองก็จะมาเกาะติดสถานการณ์ การหาเสียงนะครับ เพื่อสะท้อนภาพลักษณ์ทางการเมืองของประเทศเราหลังจากที่พรรคก้าวไกลถูกยุบไป
เลือก เบอร์หนึ่งชัยรัตน์นะครับ จะได้มาจัดงบประมาณอย่างโปร่งใสนะครับเพื่อชาวราชบุรีทุกคนนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าล้านนะครับ
ขอบคุณสำหรับของขวัญกำลังใจที่ส่งให้กัน
จะได้ตกถึงมือประชาชนนะครับ
นะครับ
ไม่ใช่กลายเป็นเงินทอนแล้วก็ตกถึงมือใครบางคนที่เราไล่กัน เอาละครับรถส้มเคอรี่ทักทายกันมา
ขอบคุณของขวัญกำลังใจที่ส่งมาให้กันนะครับ และก็สามารถกดเลขหนึ่ง ส่งกันเข้ามาได้นะครับ แสดงสัญลักษณ์นะฮะ ของพวกเราช่วยกันแชร์ไลค์ครับ ใครมีเพื่อนอยู่กาญจนเอออยู่ราชบุรีขออภัย อยู่ราชบุรี แชร์ไลค์ไปให้เขา แล้วบอกให้เขารู้ว่าวันที่หนึ่งกันยา นะครับจะมีการเลือกนายกอบจ.นะครับ ซึ่งในช่วง เวลาใกล้เคียงกันก็จะมีเลือกนายกเทศบาลอย่าสับสนนะฮะ อย่าสับสนนะฮะอันนี้นายกอบจ.ส่งจากพรรคประชาชน นะครับส่งเข้าชิงชัย จะเข้าไปบริหาร จังหวัดราชบุรีนะครับ วันที่หนึ่ง กันยากันยา กาเบอร์หนึ่ง นะฮะ อันนี้คือคำพูดของพี่วิโรจน์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมวิโรจน์นะครับมาขอคะแนนให้เบอร์หนึ่งนะครับนายกไทยรัฐนะครับ นะนี่หาเสียงต้องเป็นแบบนี้จะไม่เงียบนะฮะ
เนี่ยฮะ
เงียบเดี๋ยวหัวหน้าพรรคใหม่เขามาผมจับเลย สวัสดีครับผมวิโรจน์นะครับวันนี้มาขอคะแนนนะครับให้หมายเลขหนึ่งไทยรัฐนะครับหนึ่งกันยานะครับ กาเบอร์หนึ่งนะครับกาไทยรัฐนะครับ นะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกบ้านทุกหลังนะครับผมวิโรจน์นะครับมาขอคะแนนด้วยตัวเองนะครับวันนี้ หนึ่งกันยานะครับเปลี่ยนราชบุรีด้วยกันครับนายกอบจนะครับเลือกนายกไทยรัฐนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับผมวิโรจน์นะครับมาขอคะแนนถึงบ้านนะครับ มาขอคะแนนถึงชานเรือนนะครับ ชวนเพื่อนบ้านไปด้วยนะครับ หนึ่งกันยานะครับกากันที่คูหานะครับการนายกไทยรัฐเบอร์หนึ่งนะครับน้ำประปาจะได้ไหลแรงนะครับไม่ได้ไหลเหนื่อยนะครับเปิดมาแล้วเจอน้ำใสนะครับพร้อมดื่มพร้อมใช้นะครับ